องสามมารินจ๋า นี่มารินหน้ามาหาดู ใช่ค่ะ โอเคกันค่ะ แล้ว ไหนมา ดูหน่อยได้ไหมคะ มารินจ๋า
พี่เต้ จาวา
คุณครูค่ะ
นะซิมีนกกี่ตัวเนี่ย
มาเร็ว
ตอนนี้ได้กินอร่อยเลยอ่ะ
อืม
เยี่ยม
สนุกไหม
โอเค